ในยุคที่การปกครองและการต่อสู้เต็มไปด้วยบุรุษเพศ ซุนฮูหยินแสดงให้เห็นว่า หญิงสาวก็สามารถยืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้อง และปกป้องครอบครัวและอาณาจักรได้ด้วยความกล้าหาญ สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง แรงบันดาลใจคนสู้ชีวิต วันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับเรื่องราวของซุนฮูหยิน บุตรสาวคนเดียวของซุนเกียน ผู้ที่ไม่ได้เป็นเพียงแค่ภรรยาของเล่าปี่ แต่ยังเป็นนักรบหญิงที่มีความสามารถในการต่อสู้ และปกป้องครอบครัวในยุคสามก๊ก ซุนฮูหยินเกิดมาในตระกูลซุนที่มีอำนาจและเกียรติยศในยุคสามก๊ก นอกเหนือจากการเป็นบุตรสาวคนเดียวของซุนเกียน เธอยังเป็นน้องสาวของซุนเสกและซุนกวน แม้ว่าในยุคนั้นหญิงสาวมักถูกมองว่ามีบทบาทในครอบครัวมากกว่าบนสนามรบ แต่ซุนฮูหยินได้รับการฝึกฝนในศิลปะการต่อสู้และอาวุธตั้งแต่ยังเด็ก แม้ว่าเธอจะถูกแต่งงานกับเล่าปี่ เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ทางการเมืองระหว่างสองอาณาจักร แต่ซุนฮูหยินไม่ได้ละทิ้งความรับผิดชอบในการปกป้องครอบครัวของเธอ เธอเป็นที่รู้จักในเรื่องความกล้าหาญและการปกป้องผู้คนที่เธอรัก ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใด เธอพร้อมที่จะลุกขึ้นต่อสู้เพื่อความยุติธรรม ซุนฮูหยินสอน